ลูกค้าเดิน walk in บอกว่าขอเช่าชุดนี้ใส่ไปงานแบบห้าหมื่นบาทพี่เอกให้ไหม
ไม่
จริงเหรอแสนหนึ่งอะ
วันนี้ปอเปียะมาเช่าชุดแบรนด์ดังตัดชุดให้กับดารานางงามเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทยห้องเสื้อ
ที่ ที่
Myriad Grand Monde ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด แบรนด์ที่ตัดชุดราตรีชุดนี้ให้กับอิงฟ้าวราหะใส่ในการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอินโดนีเซีย ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่แล้วก็ดูสง่าจนคว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Grand International รวมไปถึงชุดราตรีของนางงามระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกใครเป็นแฟนนางงามจะคุ้นตากันดีนะคะลองมาทายกันเล่นๆนะคะว่าชุดแต่ละชุดเนี่ยคุณผู้ชมเคยเห็นนางงามคนไหนใส่มาแล้วบ้าง
ถ้า
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่เป็นนางงามไม่ได้เป็นดาราสามารถเช่าชุดใส่ได้ไหมราคาเท่าไหร่วันนี้มีคำตอบให้ค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่เอก Myriad Grand Monde ค่ะ
สวัสดีครับ
ชุดแต่ละชุดคือปังมากวันนี้รบกวน
ปังปังหรือพังปังหรือพัง
กวน ปังชุดนี้คือประจักษ์
ประจักษ์
นะฮะ
ประจักษ์ว่า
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 อยากมงต้องทรง Myriad ยังมีอีกยังมีอีกน้องเอิญรองอันดับห้า Miss Grand Thailand นะคะพิมจิราขวัญใจเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ต้องใช้เวลานึกแบบหนึ่ง
แพรวๆแล้วก็แอนเพิ่งใส่ไปล่าสุดที่ถ่ายโพสต์ไป
แพรวพราวและ
ใช่
แอนโทเนีย
อันนี้
อุ้ยนึกก่อน
ใครชี้ถ่ายถ่ายใครใคร
อุ้ยนึกยากอ่ะแป๊บนึงมีคำใบ้ไหมคะ
บาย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 
เวทีไหนคะ
สุปรา
อำลาตำแหน่ง
แพรวนิด
แอนโท โอ๊ยทายผิดหมดเลยแต่อันนี้จำได้
แพรวนิด กวาง
กวางอริสราทิฟานะคะอันนี้นางพัชรพรอำลาตำแหน่ง
นางพัชรพร ใช่
อันนี้
Final Look First หวังสุปรา
เฟิร์สหว่างอันนี้ยูยี่มิสแกรนด์ลำปาง
ยี่ ใช่อันนี้ <laughs> ปอเปียะ
<laughs> อันนี้เข้าถนนเก้าสารชุดช้าง
ชุดฉางไปพารากอนมาแล้ว
เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลองชุด fitting กันเพื่อที่จะใส่ไปงานมิสแกรนด์พะเยา <laughs> ช่วง
ชุดสีอะไรชุดสีอะไร
อยากแต่งเป็นมาริลีนมอนโร
มอนโล
ได้ไหม
มอนลโล
ได้ไหมหมอนโลเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ
ได้ได้ ได้ มาแล้ว
โอ้ ขับผิวรู้เลยว่าใส่แล้วต้องขับผิว
ขับไล่
และนี่ก็เป็นชุดราตรีที่ปอเปียะเลือกใส่ไปงานค่ะ เป็นชุดผ้าทาฟตาสีชมพูบานเย็นชุดนี้ให้อารมณ์เป็น feel มาริลินมอนโรตอนร้องเพลง Diamonds Are the Girl Best Friend ในหนังเรื่อง Gentlemen Prefer Blondes ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม นะคะ ลืมบอกไปค่ะว่างานที่ปอเปียะจะไปเนี่ยกำหนดธีมเป็น
เขา
Hollywood Red Carpet ปอเปียะก็เลยเลือกที่จะแต่งเป็นมาริลินมอนโรนะคะสำหรับราคาค่าเช่าชุดใส่ไปงานอยู่ที่ห้าใบเทาค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะยืมชุดใส่ไปประกวดเป็นชุดราตรีปักตาแตกนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่หมื่นนะคะ
หลัก
แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ดีไซน์ใหม่ตัดใหม่เป็นของตัวเองก็ติดต่อที่ทางร้านได้เลยค่ะ พี่เอกพี่กรณ์เป็นเจ้าของร้านบริการดีน่ารักนะคะ มีการวัดตัว fitting ชุดเก็บรายละเอียดจนกว่าเราจะพอใจนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ฟุ่มเฟือยหรือเปล่า แต่สำหรับปอเปียะมองว่าการลงทุนให้กับตัวเองเนี่ยมันคือการเพิ่มมูลค่าและภาพลักษณ์ในสายอาชีพของเราได้ค่ะ แต่ว่ามีอยู่ชุดหนึ่งนะคะ เจ้าของร้านบอกว่าใครหน้าไหนจะมาขอเช่าไม่ให้เช่าเด็ดขาดเป็นเพราะว่าอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ หนูใส่แล้วแบบ
สวยมาก
ใส่ได
ก็ใส่ได้
้ดีใจที่ใส่ได้
ใส่สวยด้วยรอดูนะว่ามันจะพูดถึงปะเปียยังไง จะเปลี่ยน makeover ได้สวยเลิศขนาดไหน
ด่าแต่ชุดนี้ได้ข่าวว่าไม่ให้ใครยืมแล้ว
เนาะ ก็มันเป็นตำนานนะเนาะ
ราคาเท่าไหร่คะชุดนี้
ไม่มีมูลค่า มันเป็นคุณค่าทางใจใช่
ประเมินค่าไม่ได้ ใช้เวลาทำกี่วันคะ
สองเดือน สองเดือน บอกว่าชุดเนี้ย ถ้าแบบไปดูนะ material ทั้งหมดในชุดเนี้ย ประมาณเกือบ สามสิบ ชนิด ในการทำชุดนี้
อ่ะ เรื่องหนึ่ง ป้องอ้อยหนึ่ง ป้องอ้อยสั้น ป้องอ้อยยาว คริสตัล
หลายหลายแบบเลยอ่ะ มันเยอะมาก
มีปืนกาวไหม
มีบ้างเนี่ยติดติดตรงเพชรนี่
น้องชุดราตรีนางงามมันต้องมีบ้างเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันมันก็ material บางอันมันก็ต้องใช้เสริม
รถ
อืมส่วนใหญ่จะปัก
ถ้ามีลูกค้าเดิน
ทั้งหมด
walk in บอกว่าขอเช่าชุดนี้ใส่ไปงานแบบห้าหมื่นบาท พี่เอกให้ไหม
ไม่
จริงเหรอ แสนหนึ่งอะ
ไม่อ่ะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบว่า
<laughs>
คือพี่ไม่อยากให้พี่ให้เกียรติคนใส่ดีกว่า
ตัดใหม่เลย
ตัดใหม่ได้
ตัดใหม่ให้คล้ายๆได้
ตัดใหม่ได้ต้อง
แต่เหมือนไม่ได้แล้ว
ถ้าใช้ชุดนี้ไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าหนึ่งนะ
อืม
มันเป็นการให้เกียรติคนใส่ เหมือนชุดน้ำเองชุดของเอ่อใครต่อใครที่มันเป็นอะไรที่มันเป็น story สำคัญเนี่ยแต่ว่าจริงๆชุดทุกชุดสำคัญหมดนะ
ชุดน้ำอำลาตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่เพียงแต่ว่าบางชุดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกทางใจอะเนาะพี่ก็เลยคิดว่า อืม ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเปรียบเทียบกับตัวคนใส่คนนั้น
โอ
บาง้ทีอ่ะมันเป็นดาบสองคมไงว่า
ย
บางคนอ่ะ อ่ะคนใส่จริงๆเจ้าของชุดจริงๆอ่ะใส่สวย แต่อีกคนนึงใส่ไม่สวย
อืม
ก็ควรจะคนจะไปโจมตีคนที่เขาใส่ไม่สวย
อ่ะ
อ่ะมันเป็นแบบนี้
แล้วอย่างหนูอะชุดเนี้ย มีนางงามตัวแม่เคยใส่แล้ว
เอมี่คิมซอยเยอร์ไง
หนูหนูใส่แล้วแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ทับลายกัน
เอมี่ ไม่ไม่ทำอะไรกัน
เอมี่คิมซอยก็ลูกสาว
ใช่ลูกสาว
เอมี่บอกว่าเดี๋ยวจะ comeback ไม่รู้นะว่าเวทีไหน
comeback
ให้คุณผู้ชมลองเดาไป
ใช่ แต่แต่ที่แน่ที่นี่แน่นอน
ฮะ ว้านี่เขาบอกว่าพิเศษมากเป็นผ้าไหมอะไรนะคะ
เออ เป็นทัฟต้าครับเป็นผ้าไหมของฝรั่ง
ทาต้า มันเป็นชื่อแบบเหมือนอาหารอิตาเลียนเลย
ทัฟต้า กินไม่ได้นะคะ <laughs> แพ้นะ
มีข้อควรระวังยังไงบ้างคะ
เอ่อ ก็เดินให้สวย ถ้าเดินไม่สวยผ้าก็จะไม่สวย ถ้าเดินไม่สวยผ้าก็จะไม่สวย
จริงเหรอ อ่ะ
อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าเนี้ยมันเป็นผ้าที่ยับแต่ดูดีเนี่ย
ผ้าบางชนิดเวลายับแล้วดู
มันดูดี มันคลาสสิก
ใช
อื่ม คลาสสิก อย่าล้มละกัน
ชอบมากเลยคือมันปิดขาหมดเลย
คุณปะเปียะมันได้รูปอยู่แล้วไง ถึงจะใส่ไม่เปิดขาก็โอเค แต่ว่าลดไดฟุกุบ้างนะ
นุ้ย แล้วหนูหนูอ้วนขึ้นเยอะมากเลยอ่ะใครอยากเช่าชุดสวยๆ
อ่าฮะ
งามๆ นะคะ จะใส่ขึ้นประกวด ใส่ไปออกงาน ใส่ไปอีเวนต์ หรือจะแต่งงาน หรือเอาแบบไปถ่ายโปรไฟล์
อะไรก็ได้ที่อยากจะอยากจะใช้ในชุดของเมเรีย
ใช่ ใช่ยุคนี้ทุกอาชีพนะเขาต้องแบบเน้นถ่ายโปรไฟล์ถ่าย portrait เนาะ
อือฮึ จริง มันเป็นภาพลักษณ์
ใช่ ผู้บริหารต้องถ่ายโปรไฟล์เลย ก็
ใช่
มาที่ร้าน Myriad Grand Monde ได้นะคะ
ยินดีครับ
เดี๋ยวจะปักหมุดคอมเมนต์เนาะว่าแบบติดต่อได้ทางไหนยังไงนะคะ
อือฮึบ๊ายบาย
บ๊ายบาย